เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมเองโจโจ้ XD วันนี้ก็อยู่กับเกม Ten Cat กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาไปเก็บ วัวคลั่งแต่ไม่ใช่แบบปกติ เพราะผมเก็บไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะไปเก็บแบบนี้เลย <laughs> โอเค ไม่วัวคลั่ง เดี๋ยวเวลา speed เราแล้วสินะนี่เปิด เปิดเร่งความเร็วเลยไอ้น้อง อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเซตผิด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 ลืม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 โทษโทษโทษ เซตดีเซตดี <laughs> ลืมครับลืมครับ เออแล้วทุกคนอาจจะเห็นว่าอาหารแมวผมเหลือน้อยใช่ไหมใช่ ผมเอาไปสุ่มแล้ว เราได้อูเบอร์ตัวเดียวคือเอมม่า ไม่เกลือชิบหายด้วย โอเคไปลุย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  หัวข้างมันออกมาเลยเปล่าเนี่ยเอ้ยมาแล้วหนัวมาแล้วมาแล้วโอ้โห <laughs> คลิปเฟี้ยวมากไว้ซ่อน จ้าเกา อืมไม่ต้องส่งอูเบอร์ไปก็ได้มั้งเนี่ย อืมอืม ถ้าเสียงแปลกๆไม่ต้องห่วงนะครับผมใส่หูมาผมใส่หูฟัง โอเคไปเลยแอมม่า โชว์ประสิทธิภาพที่ที่ข้าสุ่มเธอมาได้ดิ อือลดความ ลดการโจมตีหรือลดทองศัตรูทุกตัวตัวเลยอือหือสุดจัด อืม โอเคผ่าน แต่มันยังไม่จุใจอะ ไปไล่ทีมทานต่อ <laughs> ยังไม่จุใจไปเรียนทีมทานต่อเลยในไล่ทีมทาน เฮ้ย อืม สีขาวจำได้ว่ามันจะยังไม่ออกมาจนกว่าเราจะไปตีบ้านมันฉะนั้นฟาร์มตัง ฟาร์มตังกันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลยพี่แม่หัวรถเออเออตีมันเออ เออโอ้โหทีเดียวแม่ง โอ้ทีเดียวไอ้เสือ <laughs> ทีเดียวจิงโจ้ตายหมดเลยรออะไรอะ อืมกราบกราบอะกราบกราบอืมกราบตายสี่เชื่อรออะไร เดี๋ยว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 ฮะ เอาเอานึกว่าจะไม่ออกมาซะแล้วไอ้เชี่ย นึกว่าบอสจะไม่ออกมาซะแล้ว อืม เออเออเออ ไม่ฮิเมลี่โอ้ไม่ฮิเมลี่กูตายเออเรียบร้อยเชี่ย อืมอืมฮิเมลี่กูตายไม่เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาขามใจเย็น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 เออเออกระเด้งไปกระเด้งไป อืมอืมสโลว์ก่อนสโลว์ก่อน เฮ้ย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 ถึงบ้านแล้ว โอ้ไม่ fuck you โอ้โหเชี่ยบอสเลือดหรือสี่ ก็ได้วะไอ้เหี้ย เออมาใหม่เหี้ยมึงเจอกู อืมเรียบร้อยตาย น็อกเอาท์ไปดิน้องแตก อืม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  จบบ้านจบบ้านจบบ้าน แต่ เรา ที่สนใจจริงไม่ใช่อาหารแมว แต่เป็นธงใช่ขาดธงมากตอนนี้ รู้สึกว่าขาดแคลนธงมาก ตอนนี้ไอ ตอนที่หาผมก็เล่นไปแล้วนะครับแล้วก็สัปดาห์เงินสูงเล่นไปแล้วส่วนหดเครื่องจักรลุกฮือก็เล่นไปแล้วแต่ยังไม่จบ แล้วก็หอคอยสวรรค์ติดขัดอยู่กับไอ้ด่านสั้นตีนี่ ใช่เดี๋ยวขอดู YouTube แป๊บ โอเคนะครับก็มาอยู่ในด่านตำนานนะครับเพราะว่า โอ้ไม่ไหวจริงๆ <laughs> ไม่อยากลองไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นตอนนี้ ขอเก็บสมบัติ แดงเลือดให้ได้ก่อนเพราะติดขัดไอ้ด่านสวรรค์ตรงตรงที่มันมีแต่ตัวสีแดงไม่ใช่อะ เก็บสมบัติแป๊บ น่าจะไปได้ไปเก็บอีกทีนึงก็ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับเพราะว่าไอ้นั่น ลดราคาไอ้ พลังงานครึ่งหนึ่ง ลดครึ่งหนึ่งโอเคเชื่อบอสออกมาแล้วสีแดงไม่หวั่นไม่ค่อยหวั่นแต่ถ้าเกิดเจอไซโคนแดงหวั่นอยู่ อืมอืมเจอแรดแดงไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่กับแรดแดงคือแตกซ้ายชี้ อืมอืมอืมแตกแตก เรียบร้อยฮะน็อกเอาท์ เดี๋ยวนะ quest สำเร็จ อย่าบอกนะว่าอ้อเออ ลงตัวตำนาน ละเอิงตำนาน ซุ่ม อือได้เป็น ได้เป็น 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 ได้เป็นแมว โอเค ได้เป็นแมว ก็เออก็ดีก็ดี โอ้ เออปืนใหญ่ซะเสียงยังยัง อีกสิบห้า โอเควันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าเออผมลองเชิงตอนผมใส่หูฟังซิว่าจะเป็นเสียงไง ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย